สวัสดีครับ วันนี้เราจะพาไปฟังเรื่องราวจากกระทู้ดังบน Reddit เรื่องราวนี้สะท้อนถึงประเด็นที่เรามักพบเจอในชีวิตจริง เกี่ยวกับภาระทางการเงิน ความรับผิดชอบในบ้าน และความคาดหวังจากคนรัก เป็นเรื่องราวที่เราต้องตั้งคำถามถึงคุณค่าในตัวเอง มาเริ่มกันเลยนะครับ
สวัสดีค่ะ ฉันอายุ ยี่สิบเก้า ปี คบกับแฟนที่อายุ ยี่สิบเจ็ด ปี มาตั้งแต่ฉันอายุ สิบเก้า เรามีลูกด้วยกันสองคน และชีวิตทางการเงินของเราก็มีปัญหามาโดยตลอดเลยค่ะ ฉันทำงานและเลี้ยงดูตัวเองกับลูกๆเท่าที่ทำได้มาโดยตลอด ฉันทำงานในสายงานสุขภาพ ได้ค่าแรงก็แค่พออยู่ได้ แต่ไม่เคยร่ำรวยอะไรเลย ส่วนแฟนฉันนานๆทีถึงจะทำงาน มีงานพิเศษบ้างเล็กๆน้อยๆ แต่ก็ไม่เคยต่อเนื่องเลย ประมาณ ห้า ปีที่แล้ว เราตัดสินใจย้ายที่อยู่ครั้งใหญ่ แล้วด้วยความช่วยเหลือของฉันทำให้เขาสามารถหาเงินได้ถึงเดือนละกว่า หนึ่งหมื่นสองพัน เหรียญ จริงๆ แฟนฉันเป็นคนมีนิสัยไม่ค่อยดีเรื่องเงินทองเท่าไหร่ เขามีรสนิยมแพง แต่เขาก็ขอให้ฉันเชื่อใจเขา แล้วฉันก็เชื่อค่ะ ฉันปล่อยให้เขาจัดการเรื่องบิลและเงินทองทั้งหมด ฉันจะได้ผ่อนคลายลงบ้าง ในที่สุดฉันก็ได้หายใจเต็มปอดสักที แล้วตอนนั้นฉันก็กำลังตั้งครรภ์ด้วย แต่ชีวิตดีๆแบบนั้นมันอยู่ได้ไม่ถึงปีด้วยซ้ำ ทุกอย่างมันพังทลายลงหมดเลย เรากลายเป็นคนไร้บ้าน เสียทุกอย่าง สุดท้ายฉันก็ต้องย้ายไปอยู่กับครอบครัวอยู่หกเดือน และหลังจากนั้นฉันก็สามารถกลับมายืนด้วยลำแข้งตัวเองได้อีกครั้ง แล้วก็หาที่อยู่ใหม่ได้ ตอนนั้นฉันทำงานสองที่เลย ทั้งกลางวันกลางคืน ตลอดสามปีที่ผ่านมานี้ ฉันเป็นคนรับผิดชอบเรื่องการเงินทั้งหมด ส่วนเขาก็นอนอยู่บนโซฟาทุกวัน บ่นหงอยๆ เพราะเขาซึมเศร้ามาก ที่หางานดีๆทำไม่ได้ โดยตลอดเวลาที่ผ่านมานั้น เขาไม่เคยช่วยล้างจาน ทำความสะอาดบ้าน หรือเก็บกวาดอะไรเลย ไม่ช่วยอะไรเลยจริงๆ มาถึงตอนนี้ เขาก็บอกฉันว่า การที่เราต้องหารค่าใช้จ่ายกันคนละครึ่งเนี่ย มันไม่ยุติธรรมสำหรับเขา ฉันช็อกมาก บอกตรงๆ ฉันก็เห็นนะคะ ว่าฉันหาเงินได้มากกว่า แล้วก็แค่เพราะว่าฉันเป็นผู้หญิง ก็ไม่ได้หมายความว่าฉันจะจ่ายบิลไม่ได้ นะคะ แต่มาถึงตอนนี้ ฉันรู้สึกเหมือนตัวเองเป็นแม่ของเขาเลย ฉันจ่ายบิลครึ่งหนึ่ง แล้วก็ทำทุกอย่างอย่างอื่นหมดเลย แบบว่าทุกอย่างจริงๆ ฉันปรึกษาครอบครัวหรือเพื่อนไม่ได้เลย เพราะพวกเขาก็ไม่ชอบสิ่งที่ฉันต้องเจอจากการอยู่ข้างเขามาโดยตลอด แต่ฉันก็ไม่มีใครอีกแล้ว ฉันก็เลยคิดว่าฉันเป็นคนผิดหรือเปล่า ตลอดหลายปีที่ผ่านมา ฉันต้องเจอคำพูดที่ทำร้ายจิตใจ แล้วฉันก็รู้สึกว่าตัวเองเล็กลงเรื่อยๆ ฉันใช้ชีวิตในช่วงอายุ ยี่สิบ ปีไปกับการอยู่คนเดียว และซึมเศร้า มีแต่ทำงานกับเลี้ยงลูกจริงๆ ฉันหลงทาง แล้วฉันก็แค่อยากรู้ว่าฉันไม่ได้บ้าไปเอง เราย้ายออกมาจากทุกคน ตอนนี้ฉันเลยไม่มีเพื่อน ไม่มีครอบครัวอยู่ใกล้เลย ฉันเคยไล่เขาออกจากบ้านไปแล้ว แต่เขาก็จะกลับมาหาลูกๆ แล้วก็ไม่ยอมไปไหน ฉันโทรเรียกตำรวจได้นะ แต่ฉันไม่อยากให้ลูกๆต้องเจอกับเรื่องที่กระทบจิตใจ ฉันปล่อยให้เรื่องพวกนี้ผ่านไปเรื่อยๆ จนตอนนี้ฉันก็รู้สึกแย่มากๆ ฉันแค่อยากได้ยินจากคนแปลกหน้าว่า ฉันไม่ได้บ้าไปเอง สัญญาเช่าของฉันจะหมดเดือนกุมภาพันธ์ เพิ่งย้ายมาที่นี่ได้แค่ สามสี่ เดือนเอง แต่พอสัญญาเช่านี้หมด ฉันก็จะไป ฉันก็ให้เวลาเขา ให้เขาปรับปรุงตัว แต่สิบปีผ่านไปก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลย ฉันรู้ว่าฉันมีเวลามากพอที่จะคิดได้ แต่นี่แหละคือฟางเส้นสุดท้ายสำหรับฉัน ฉันวางแผนว่าจะย้ายกลับไปอยู่ใกล้ๆครอบครัว เพราะยิ่งคิดไปคิดมา เขาก็อยากย้ายที่อยู่เพื่อจะได้มาบงการฉัน และให้ฉันอยู่ห่างจากคนอื่น แต่เขาก็เกลียดบ้านเกิดของเรามาก ฉันเลยหวังว่าเขาจะไม่ตามฉันกลับไปที่นั่นอีก ฉันหวังไว้อย่างนั้น
นี่คือเรื่องราวทั้งหมด มีคนแสดงความคิดเห็นจำนวนมาก ส่วนใหญ่ต่างบอกว่าเธอไม่ใช่คนผิด หลายคนถึงกับบอกว่าเธอต่างหากที่เป็นฝ่ายถูกกระทำและควรจะเลิกกับผู้ชายคนนี้เสียที พวกเขาเห็นว่านี่ไม่ใช่แค่เรื่องการหารครึ่งค่าใช้จ่ายเท่านั้น แต่เป็นการแบกรับทุกอย่างในชีวิตคนเดียว ทั้งงานนอกบ้าน งานในบ้าน และการเลี้ยงดูลูก แล้วคุณล่ะครับ เคยเจอสถานการณ์แบบนี้ไหม แล้วคุณทำอย่างไร อดทนอยู่ หรือเดินจากไปเพื่อชีวิตของตัวเอง และนี่คือทั้งหมดของเผือกเป็นเรื่องพอดแคสต์ที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ครับ ถ้าชอบเนื้อหาสไตล์นี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดทุกประเด็นร้อนใหม่จากช่องของเรา แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ